สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ พบักับ
บ
Adminpong นะครับแล้วก็
และแอดมินตันครับผม
ก็วันนี้เรามาในอยู่ส่วนของงาน
อืม
Commart Work สองพันสิบหก นะครับว่า
อ่าใช่ครับ
ในงานนี้มีอะไรกันบ้าง
อ่ามีเปิดบูธต่างๆ มากมายจากค่ายแบรนด์ต่างๆ ทั้ง ASUS Acer Lenovo Dell ต่างๆ นานามากมายเลยนะฮะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยขนอุปกรณ์ต่างๆ gadget พี ซี notebook ต่างๆ มาให้ชมมาให้ขายกันเพียบเพราะโปรโมชั่นต่างๆ นานามากมายเลยทีเดียวครับ
ก็ในส่วนของ Adminpong นะครับ Admintun เนี่ยก็จะพาชมไฮไลท์หลักๆของงานเลยละกันว่า
อ่า
แต่ละบูธนะครับ Acer นะครับมีไฮไลท์อะไรบ้าง เอช พี มีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับว่า สาม รุ่นเด็ดน่าซื้อภายในงานเนี่ยแต่ละบูธมีอะไรกันบ้างละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
โอเค
แบ่งกัน
ไปชมกันเลยครับ ไปเลย
สำหรับบูธ Acer นะครับก็มี product อยู่มากมายเลย แต่เราจะมาชมไฮไลท์กัน สาม ตัวหลักๆด้วยกันก็คือตัวแรกนะครับเป็น Acer Aspire เอฟ ห้า ตัวเนี้ยราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาพร้อมประกัน สอง ปี บอกเลยว่าสเปคเนี่ยเนี่ยเทพมากๆเลยนะครับ ในราคาเท่านี้ไม่ถึง สองหมื่น บาท สเปคเนี่ยเป็น Core ไอ ห้า นะครับ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ยู Kaby Lake Gen เจ็ด นะครับ แรมเนี่ย สี่ กิก ดี ดี อาร์ สี่ เลยนะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับเรียกได้ว่า ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท หน้าจอ สิบห้า นิ้ว สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ ที่สำคัญเนี่ยยังมาพร้อมกับตัวของแถมนะครับ ก็เป็นในส่วนของ Acer Backpack นะครับ เป็นกระเป๋าราคามูลค่า สองพัน บาท ที่สำคัญถึงแม้ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทเนี่ย ก็ยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ซึ่งเป็น เอส เอส ดี ที่บอกว่าไม่ซ้ำซ้อนกับตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทยังอยู่ เอส เอส ดี ก็สามารถใส่เพิ่มได้ เอ็ม ดอท ทู มีโปรโมชั่นเด็ดจากทาง Acer เขาก็คือว่า สามารถซื้อ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ในราคาครึ่งราคาได้ด้วยนะครับ เหลือเพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ ใครสนใจ notebook คุ้มที่สุด ถูกที่สุดในราคา สองหมื่น บาท ตัวนี้คุ้มค่ามาก ๆ เลย มาดูได้กับ Acer Aspire เอฟ ห้า ครับ มาต่อที่อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ คุ้มค่าไม่แพ้กันสำหรับตัว Acer Aspire อี ห้า ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามาพร้อมสเปค Core ไอ เซเว่น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู เป็น Gen เจ็ด เหมือนกัน Kaby Lake เรียกได้ว่า Acer นี่ล้ำหน้าจริง ๆ นะครับ การ์ดจอนี่เป็น จี ที ห้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดเลยนะครับ แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทนะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ราคาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมประกัน สอง ปีเหมือนกันนะครับ ตัวของแถมเนี่ยมาพร้อมกับตัวกระเป๋า backpack ของทาง Acer มูลค่า
ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่แลนด์สองพันสิบหก Commart Work ในโซนของ
สองพัน บาทที่สำคัญคือสามารถ
ไอ ที City และขอเรียนร่วมจัดทำริบบิ้นสีดำ
รองรับตัว เอสเอส ดี เอ็ม ดอท ทูได้เหมือนกันนะครับทำให้เราสามารถอัปเกรดเอส
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมรับสิทธิพิเศษของลูกค้าไอ
เอส ดี ได้เลย โดยไม่ต้องถอดฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมออกนะครับ
ที City สามารถพริ้นภาพแห่งความประทับใจของท่านได้ที่บริเวณซุ้มกิจกรรม
แรมก็เป็นแรมแบบ สอง แถวซึ่งเดิมเนี่ยมาแปดกิกอยู่แล้วพอเพย์อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ Acer ตัว Aspire อี
นอกจากนี้ในงานยังได้พบสินค้าไอทีมากมายครบถ้วนทุกความต้องการที่ซุ้มไอที City รับสิทธิพิเศษ
ห้ารุ่นเนี้ยเป็น notebook ที่ คุ้มค่ากับการใช้งานจริงๆ ดีไซน์ก็สวยงามทีเดียว นะครับ มาลองดูกันได้ตัวนี้
ซื้อคอมพิวเตอร์ notebook คอมพิวเตอร์
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับบูธ Acer ก็คือว่าเป็นในส่วนของ Acer Predator สิบเจ็ด นะครับ เป็น Acer Predator จี เก้า นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า สิบ เครื่องแรกเนี่ยได้ราคาพิเศษคือ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท พร้อมของแถมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Predator Mousepad Predator Mouse Predator Headset Predator Backpack เนี่ยรวมมูลค่าเนี่ยกว่าหมื่นกว่าบาทเลยนะครับของแถมมากมายทีเดียว ที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยสเปคน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ไอ เจ็ด นะครับ ตัวรุ่นล่าสุดเลย มาพร้อมกับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ย้ำอีกทีนะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ในราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ เป็นหน้าจอ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ Full เอช ดี ไอ พี เอส มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่เป็น Thunderbolt สาม ด้วย พัดลมระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ มี Killer Shot นะครับ สลับแลน มี NVIDIA G-Sync ด้วย ตัวโมเดลเนี่ยก็เป็น Gaming Notebook ที่เรียกว่าในฝันของหลายๆคน ด้วยดีไซน์ที่สวยงาม คีย์บอร์ดมีไฟสีแดง สีน้ำเงินนะครับ ใครก็ตามที่กำลังมองหา Gaming Notebook ราคาคุ้มค่าที่สุดเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งตัวเลือกเลยสำหรับตัว Acer Predator จี เก้า ชิปประมวลผล ไอ เซเว่น นะครับ ตัวการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ประกัน สาม ปี ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วย
โอเคครับ มาต่อกันที่บูธ เอช พี กับซุ้มของ Banana ไอ ที นะครับผมซึ่ง notebook ที่โดดเด่นมากสุดในตอนนี้ก็คือ เอช พี Omen เป็น notebook gaming ที่หน้าตาน่าสนใจมากมาพร้อมกับคีย์บอร์ด Backlight แอล อี ดี สีแดงนะครับ ด้วยสเปคที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส คิว นะฮะ แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม แล้วก็ แรม สี่ กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเองทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น notebook ที่ยอดนิยมที่สุดในงานนี้ของ เอช พี เลยทีเดียวด้วยราคาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะดูราคาตรงนี้เลยครับผมแล้วก็แถมนะครับเมาส์ gaming มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รวมถึงชุด gift set จาก Banana ไอ ที อีกด้วยนะครับ โอเค มาต่อกันที่ notebook อีกหนึ่งตัวนะครับ กับ เอช พี นะครับ เอช พี Elite เอ็กซ์ สอง นะครับ ซึ่งเป็น notebook แบบ ทู in วัน สามารถแยกส่วนได้นะฮะแยกหัวออกจากคีย์บอร์ดได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ ๆ เลยนะครับ ด้วยสเปคนะครับอ่า Core Intel เอ็ม ห้า หก วาย ห้าสิบเจ็ด เป็น ซี พี ยู ที่เน้นความประหยัดไฟนะครับทำให้ตัว notebook เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมแรม สี่ กิกะไบต์นะครับและฮาร์ดดิสก์ข้างใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วขนาดแท็บเล็ตใหญ่ๆตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ดูครับ สามารถมีตั้งได้ราวกับเป็น Surface นั่นเองนะครับ Surface ของ Microsoft นะครับผมซึ่งหน้าตาน่าสนใจ รวมถึงน่าใช้งานมาก ๆสำหรับ เอช พี Elite เอ็กซ์ สอง นะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รวมถึงของแถมมากมาย มีชุด gift set จาก Banana ไอ ที ให้มาอีกด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น notebook ที่น่าสนใจสำหรับ notebook ทู in วัน จาก เอช พี นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยสำหรับเจ้าตัวใหญ่ที่สุดในงานนี้ของ เอช พี นะครับ ไปชมกันเลยครับ มาต่อกันที่ Desktop พี ซี ตัวใหญ่ที่สุดในงานนี้ของ เอช พี นะครับ กับ เอช พี Omen X นั่นเองมาพร้อมกับทรงลูกบาศก์ขนาดใหญ่นะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี ที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลายหลากสไตล์นั่นเอง ด้วยโลโก้ของ Omen โดดเด่นเป็นสง่าพร้อมไฟสีแดงสวยงามน่าใช้งานนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นพิเศษเลยใน เอช พี Omen ของเจ้า Desktop พี ซี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่าครับว่าด้านในมีอะไรบ้างเข้ามาชมกันใกล้ๆเลยครับผม ซึ่งเจ้าด้านในในตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับภายในที่ออกแบบมาเป็นโซนแบ่งเป็นห้องอย่างดีนะครับ ห้องส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนของ power supply แล้วก็ส่วนของ storage ซึ่งอยู่ด้านหลังทะลุเข้าไปอีกครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ Skinline Omen สวยงามสายถักระบายน้ำสีแดงนะครับเป็นท่อส่งน้ำสีแดงพร้อมกับหม้อน้ำขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นชุดน้ำระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงที่ เอช พี เขาออกแบบมาสำหรับ เอช พี Omen X โดยเฉพาะนะครับผมรวมถึงภายในเนี่ย เป็นโทนสีดำแดงนะครับเหมาะสำหรับความเป็นเกมเมอร์มีความดูโฉบเฉี่ยวน่าใช้งานนั่นเองนะครับดูราคากันใกล้ๆครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองในราคาเริ่มต้นสำหรับ เอช พี Omen X นะครับซึ่งสามารถ custom spec ได้ตามใจต้องการเลยนะตรงนี้เป็นโปรโมชั่นของ ไอ ที City เขานะครับแล้วก็มาพร้อมกับ แรม สิบหก กิกะไบต์นะครับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค สามารถรองรับการ overclock ได้ด้วยนะครับ ซี พี ยู นะฮะซึ่ง ซี พี ยู เป็นตัวที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็น Desktop พี ซี Gaming ที่น่าใช้งานมากสุดสำหรับ เอช พี Omen X นะครับ แล้วก็ยังมี เอช พี Omen ที่เป็น Desktop ตัวเล็กๆ มาอีกนะครับ ก็จะสำหรับเจ้าเป็นตัว Tower นะฮะตัวนี้เลยนะครับ ผมเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เอช พี Omen X แล้วก็ notebook อีก สอง ตัวที่เราได้แนะนำไปนะครับเรียกว่าเป็นตัวเด่นของงานนี้สำหรับ เอช พี เลยนะครับ โอเค เราไปดูบูธอื่นๆที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าครับ ไปชมกันเลยครับผม
โอเคครับ มาพบกับแบรนด์ ASUS เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ขวัญใจหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะว่า ASUS เนี่ยทำในส่วนของ notebook แล้วก็ component ด้วยนะครับ notebook เนี่ยก็ทำน่าสนใจมาก ๆ ราคาเนี่ยก็มีหลากหลายด้วยกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้คุ้มค่ามาก ๆสำหรับบูธนี้ ก็คือเป็น ASUS เค ห้า ห้า ศูนย์ ยู คิว นะครับ ราคาเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในงานเนี่ยลดราคาครับเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง มาพร้อมกับสเปค Core ไอ เซเว่น นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ แรม สี่ กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เท แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าสี่ศูนย์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด หน้าจอ สิบห้า นิ้ว body นี่เป็นโลหะสวยงามทีเดียวนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักนะครับสำหรับเรียกว่าเป็น notebook สิบห้า นิ้วรุ่นใหม่ที่ไม่หนักแล้ว มาดูกันเลยดีไซน์ สวยงามนะ จริง ๆ ดูแพงกว่า สองหมื่น บาทนะเนี่ยสำหรับนะครับตัวนี้ ASUS เค ห้า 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 นะครับ ยู คิว ด้วยกัน เอาล่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัว notebook ที่เน้นความบางเบาเลย ก็คือเป็น ASUS ZenBook นะครับ ยู เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ ยู คิว ตัวนี้นั่นเองนะครับ สเปคเนี่ยเป็น Core ไอ เซเว่น หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ การ์ดจอเป็น เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เท หน้าจอเนี่ย สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ เบาแค่โลกว่านั่นเอง เบามากๆนะครับ เบาถือมือเดียวสบายๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวยกให้ดูดีกว่านะครับ ราคาเนี่ย สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าในงานเนี่ยก็ลดเหลือไปพันหนึ่งลดเหลือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเนี่ยบางเบามากๆ ดูนะ Adminpong ถือมือเดียวสบายๆเลยตัวนี้ สีสันก็สวยงาม วัสดุในการผลิตเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมทั้งเครื่องเลยทั้งฝาหลัง ฝาหน้า ตัวเครื่องด้านในด้านนอกด้านล่างนะครับ เรียกว่าจับแล้วเย็นๆนะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลย ดีกว่าพลาสติกทั่วไปแน่นอน น้ำหนักก็แค่ หนึ่งจุดห้า โลเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจ notebook บางเบา ultrabook ละกัน ก็เป็นดู ZenBook ยู เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ ยู คิว ตัวนี้กันได้ ราคาไม่แพง อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว gaming เลยก็คือ ASUS อาร์ โอ จี จี แอล ห้าห้าสอง วี ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคนี้ ราคาในงานเนี่ย อันนี้ราคาป้ายปกตินะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าในงานเนี่ยลดเหลือ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับสเปค Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับ ตัวนี้ สี่ Core แปด Thread แรม แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ ด้วยนะครับ อัปเกรดให้เพิ่มอีก ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เท บวกกับ เอส เอส ดี อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็น เอ็ม พอยต์ ทู การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัวแรงเลย หน้าจอเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel ไอ พี เอส คุณภาพสูง ความละเอียดเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ การเชื่อมต่อแน่นอนครบครันนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีครบแน่นอน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ประกัน สอง ปี เดี๋ยวมาดูดีไซน์ดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับ ดีไซน์หลักๆเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมทั้งเครื่องนะ ทั้งตัวเลยนะครับ แข็งแรงทนทานสวยงาม โทนดำแดงนะครับ ดู gaming มากๆ มีไฟคีย์บอร์ดแน่นอนแหละครับ แล้วก็ส่วนตัว เอ เอส ดี เนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับ โลโก้ อาร์ โอ จี ชัดเจนสวยงาม มาพร้อมกับโลโก้สเปคต่างๆนะครับ เรียกว่าใครกำลังมองหา notebook ASUS ไว้เล่นเกมนะครับ ตัวเครื่องสวยงามทนทาน แล้วก็ ASUS รุ่นนี้ จี แอล ห้าห้าสอง วี ดับเบิลยู ตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะภายในงานนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อไปกันเลยนะครับ กับบูธของ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองกับ notebook ที่น่าสนใจอย่างในซีรีส์ของ Apache Pro นะครับด้วยกันนะฮะซึ่งจะมาพร้อมกับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปอยู่ในรุ่นของอารุ่นจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ด้วยรุ่น จี อี เจ็ดสิบสอง วี อาร์ นั่นเองนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้วยสเปคนะครับ ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส คิว แรม สิบหก กิกะไบต์ ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อย่างที่ว่าไปเมื่อตอนต้นเองด้วยคีย์บอร์ดจาก Steel Series ที่มี Backlight แอล อี ดี แบบ อาร์ จี บี สามารถปรับแต่งได้หลากหลายสไตล์ในการซึ่ง notebook ตัวนี้ก็น่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและต่อไปสำหรับรุ่นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดขึ้นมาสักหน่อยนะครับสำหรับ เอ็ม เอส ไอ จี แอล หกสอง หก คิว เอฟ นะครับซึ่งจะเป็นมาพร้อมกับการ์ดจอ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส คิว ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าราคาถูกมากๆด้วย และเป็นโมเดลของ เอ็ม เอส ไอ ซึ่งมาพร้อมกับ character design หลากหลายหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับด้วย ราคาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถือว่าถูกมากๆเลยสำหรับ notebook เอ็ม เอส ไอ ในงานนี้นะครับผมอีกทั้งนะครับยังมีของแถมมากมายด้วยนะครับไปดูของแถมกันตรงนี้เลยครับของแถม ฟรีกระเป๋าทุกรุ่นนะครับเมื่อซื้อ notebook ทุกรุ่นนะฮะกระเป๋านี่ก็เป็นกระเป๋า notebook ที่หน้าตาสวยงามน่าใช้งานแถมกันฟรีได้ในงานนี้สำหรับบูธ ไอ ที City นะครับผมโอเคเราไปดู notebook อีกหนึ่งตัวของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นจาก notebook จาก เอ็ม เอส ไอ นะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับการ์ดจอถึง สอง ตัวด้วยกันกับ จี ที แปดสิบสาม วี อาร์ Titan เอส แอล ไอ นั่นเองนะครับซึ่ง เอส แอล ไอ นี้มาพร้อมกับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอส แอล ไอ กันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง notebook ตัวแค่นี้นะครับยัดการ์ดจอที่เทียบเท่ากับ พี ซี ไปได้ถึง สอง ตัวด้วยกันเรียกได้ว่าเป็น พี ซี ย่อส่วนลงมาเป็น notebook เลยทีเดียวครับอีกทั้งยังมาพร้อมกับคีย์บอร์ดจาก Steel Series หน้าตาฟังก์ชันพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวใหญ่ด้วยหน้าจอขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับน้ำหนักถึง สี่ กิโลกรัมกว่าๆด้วยกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกแปดสองศูนย์ เอช เค นะครับผม แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ และก็ฮาร์ดดิสก์แบบ เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี นะครับที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่า พี ซี ฮาร์ดดิสก์บน พี ซี หรือฮาร์ดดิสก์บน notebook ทั่วๆไปนั่นเองด้วย Super RAID โฟร์ จาก เอ็ม เอส ไอ ที่ใส่มาให้บน notebook ตัวนี้ด้วยนะครับผมซึ่งราคาไม่แพงครับเพียงนิดเดียวนิดเดียวจะถึง สองแสน แล้วนะฮะ <laughs> ด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ notebook ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น พี ซี Gaming ย่อส่วนลงมาทำให้ดูน่าใช้งานน่าสนใจแล้วก็เล่นเกมได้อย่างลื่นๆทุกเกมในระดับ สี่ เค แน่นอนครับโอเคสำหรับบูธ เอ็ม เอส ไอ ก็มีน่าสนใจมากๆเลยสำหรับ notebook gaming ต่างๆนานาให้เลือกกันมากมายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมเราไปดูบูธอื่นกันต่อไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ notebook ตัวเด่นๆของงานเลยนะครับ กับ Yoga ห้าร้อย นะครับ หรือโยคะที่เราเรียกกันนี่เองฮะโยคะห้าร้อย ก็จะมาพร้อมกับ notebook ที่มีประสิทธิภาพในการพับหน้าจอได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี่เอง เดี๋ยวเรามาดูตัวเป็นๆกันเลยครับ กับ Yoga ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับราคาตัวท็อปอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยราคาที่ Core ไอ เซเว่น นะครับประสิทธิภาพ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะเป็น เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม แรม แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สาม นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็น notebook ที่คุ้มค่าน่าใช้งานจริงๆนะฮะ แล้วสิทธิพิเศษกว่านั้นก็คือมีแถมปรินเตอร์ Canon เอ แอล โอ อี สี่หนึ่งศูนย์ ราคา สองหมื่น ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็น notebook ที่คุ้มค่าน่าใช้งานมาเลย เดี๋ยวเราไปหยิบมาดูตัวเป็นๆกันดีกว่านะฮะกับเจ้าตัว Yoga ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ นี่เลยหน้าตาสวยงามน่าใช้งานนะครับ สามารถพับหน้าจอได้นะฮะ นี่ครับพับไม่ต้องกลัวหักนะครับพับได้ตามใจเลยนะฮะยังสามารถตั้งเป็นซุ้มกระโจมได้ ดูดีไซน์สวยงามน่าใช้งานนะครับสำหรับ Delga ห้าร้อย ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู notebook น่าสนใจอีกตัวหนึ่งของ Lenovo กันเลยดีกว่าครับ มาดู notebook ที่น่าสนใจกันอีกตัวนะครับกับ Lenovo IdeaPad เจ็ดร้อยนั่นเองครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะฮะแล้วการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ สี่ กิกะไบต์ นะครับและ แรม นะครับ แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็น notebook ที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้งานทีเดียวนะฮะแล้วก็มีลำโพงแบบพิเศษคือลำโพงจาก เจ บี แอล ตามสไตล์ของ Lenovo เขานั่นเองนะครับดูหน้าตาของตัวเครื่องนะครับก็ไม่ใหญ่ไม่ไม่หนามากจนเกินไปพกพาได้สะดวกนะครับน่าใช้งานมากเลยทีเดียวด้วยราคาที่ จากตรงนี้ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ลดพิเศษในงานนี้นั่นเองเหลือเพียง หกพัน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นรวมถึงของแถมต่างๆที่จะได้มาจากบูธนี้ด้วยนะครับซึ่งในงานนี้ถือว่าถูกมากๆเลยทีเดียวสำหรับ IdeaPad เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผมมาต่อกับ notebook ที่ถามกันมามากนะครับสำหรับ Lenovo วาย เจ็ดร้อย นะครับผมซึ่งเป็น notebook สไตล์ gaming จาก Lenovo เขานั่นเองนะครับแล้วตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับแล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับและยังมี แรม แปด กิกะไบต์ แบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองหนึ่งสามสาม เมกะเฮิรตซ์ อีกด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับพิเศษเลยมาพร้อมกับ แถม Steam Controller มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะซึ่งไม่มีที่ไหนนอกจากโปรโมชั่นภายในงานนี้เท่านั้นสำหรับ Lenovo วาย เจ็ดร้อย ตัวนี้เรียกได้ว่าคนนิยมคนถามถึงกันมากเดียวในงานนี้ราคาพิเศษด้วยนะราคาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเราไปดู notebook ตัวอื่นกันต่อว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในบูธอื่นๆนะสำหรับ Lenovo สาม ตัวก็ถือว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวสำหรับบูธ Lenovo ตัวนี้นะครับ
มาต่อกันที่ Dell เลยนะครับผมก็เรียกว่า Dell เนี่ยเป็น notebook ในหัวอกหัวใจของหลายๆคนเหมือนกันเพราะว่ามาพร้อมกับประกันเทพๆนั่นเองก็คือ On-Site Service ซึ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวพระเอกของงานเลยก็คือ Inspiron เจ็ดห้าหกหก เป็นตัว Gaming Notebook ราคาคุ้มค่าที่สุดของ Dell นะครับ ตัวเนี้ยสเปคเนี่ยเริ่มต้นราคาที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจนไปถึง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ ก่อนอื่นเรื่องของสเปคเรามาว่าดีไซน์ก่อน ดีไซน์เนี่ยเฉียบมากๆนะครับ สวยงามมีทั้งตัวสีแดง แล้วก็ตัวที่เป็นสีดำด้วยนะครับ แต่ก็จะเล่นโทนแดงนี่แหละนะครับ เห็นไหมเอาล่ะ มาดูที่สเปคดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับสเปคเนี่ยบอกไปแล้วว่ามีราคาตั้งแต่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยเป็น Core ไอ ห้า นะครับ แต่ว่าเป็น หกสามศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับ คือเป็น สี่ core นั่นเอง แรม สี่ กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เท การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ หน้าจอ สิบห้า นิ้ว Full เอช ดี มี Windows สิบ แท้มาให้เลย ประกัน สาม ปีซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ เลยคุ้มค่ามาก ๆสำหรับตัวนี้ ที่สำคัญคือในงานเนี่ยลด สองพัน บาทด้วย เหลือแค่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ต่อมาอีกสเปคหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัว ซี พี ยู กับตัว Hard Disk นะครับ ตัวนี้แล้วแรมด้วยแล้วกัน ตัวนี้ไปพร้อมกับตัว Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับ แรม สี่ กิก ดี ดี อาร์ สี่ เลยนะครับ Hard Disk เนี่ย เป็น ห้าร้อย กิกธรรมดา แล้วก็มี เอส เอส ดี อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าไม่แพ้กัน เพราะราคาลดไป สองพัน บาท เหลือแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายเรียกว่าตัวท็อปเนี่ย ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว เหมือนกัน แต่ว่ามาพร้อมกับตัว Hard Disk ห้าร้อย กิกเท่ากัน แต่ว่า เอส เอส ดี เนี่ยมาพร้อม สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ การ์ดจอก็ เก้าหกศูนย์ เอ็ม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน้าจอ สิบห้า นิ้วเป็นความละเอียด สี่ เค นะครับ ก็คือเป็น Ultra เอช ดี นั่นเอง Windows สิบ แท้นะครับ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าใครอยากผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนก็สามารถทำได้ ในงานเนี่ยก็จะมีของแถมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็ตัวกิฟต์คุ้มค่ามากๆ เอามาดูกันหน่อยครับ ขออนุญาตนิดนึง นี่เป็นของแถมจากทางร้านเขานะครับ มาตรฐาน แล้วก็ยังมีลำโพงด้วย มีเมาส์ของ Dell ด้วยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลย ต่อมามาดูที่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว Dell Vostro นะครับ ห้าสี่หกแปด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดเหมือนกัน หน้าจอเป็น สิบสี่ นิ้ว แต่ว่าบางเบามากๆ บางเบาแค่โลกว่าๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ราคาเนี่ย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับตัว Core ไอ เจ็ด นะครับ ถ้าเป็น Core ไอ ห้า จะถูกกว่านี้ คือราคาที่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง ตัว Core ไอ เจ็ด เนี่ยมาพร้อมกับตัว ไอ เจ็ด เป็น Kaby Lake นะครับ Gen เจ็ด เจ็ดห้า Core ไอ เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce สี่สิบ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ รุ่นล่าสุดเลย หน้าจอ สี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ Windows สิบ แท้ ประกัน สาม ปี ซ่อมฟรีถึงบ้าน ราคาในงานลดเหลือแค่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง มาดูตัวเครื่องหน่อยดีกว่า ว่ามันบางเบาแค่ไหนกันนะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่กำลังมองหา notebook ใช้งานทั่วๆไปนะครับ อ่ามี fingerprint ด้วยนะ บางเบานะครับ พกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ มีทั้งตัวสีทองนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสีเงินนะครับ สวยงามและก็โดดเด่นกว่า notebook อื่นๆมากๆเลย แล้วก็มีคลิกคีย์บอร์ดนะว่า มีไฟคีย์บอร์ดไว้ใช้งานในที่แสงน้อยด้วยนะครับ โอเคเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่ออีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็น Alienware นะครับ ด้านนี้เลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมากมายเลยครับสำหรับ Alienware by Dell นะครับผม เพราะว่าเป็น Gaming Notebook Gaming พี ซี Desktop ที่ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นไปกับมันนะครับ ด้วยดีไซน์การออกแบบที่ล้ำสมัยเหมือนมาจากต่างดาวเลยจริงๆนะครับ ในงานเนี่ยก็มีมาจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยเป็น Alienware สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ก็มาพร้อมกับสเปคเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับผม แล้วก็แรม สิบหก กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ แน่นอน เอส เอส สองหกกิกนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งเทด้วย หน้าจอ สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี ประกัน สาม ปี On-Site Service นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ราคาเนี่ยเป็น สิบห้า นิ้วตัว เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวหรือตัว แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับ ของแถมเนี่ยก็จะมีมาอย่างมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นตัวกระเป๋าเมาส์ตัว headset นะครับ ตัวแผ่นรองเมาส์ของของ Roccat เขานะครับ รวมๆแล้วมูลค่ากว่า แปดพัน กว่าบาท ที่สำคัญก็ยังมี premium gift set ของทาง Alienware เขาด้วย ต้องบอกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะครับ นอกจากจะซื้อผ่านทาง Dell เท่านั้นเองนะครับ ข้างดูก่อนข้างในมีอะไรกันบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ หาหาที่อื่นไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมวกนะครับ หมวกแก๊ปผ้าเช็ดนะครับกับตัวถุงผ้านะครับ ตัวธงตัวกระบอกน้ำ Alienware ใครก็ตามที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Alienware เนี่ยไม่น่าพลาดด้วยกันทั้งปวงในการซื้อ Alienware by Dell นะครับผมราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับการเป็น premium gaming notebook ขนาดนี้ โอเคครับสำหรับ Dell ก็มีประมาณนี้และกัน Alienware เป็นไงบ้างครับกับโปรโมชั่นภายในงานที่ทาง Adminpong เนี่ยแล้วก็ Admintun
ใช่ครับ
พาไปชมกันเรียกได้ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีไฮไลท์ที่แตกต่างกันออกไปเลย ใครก็ตามที่จะสนใจซื้อ notebook ก็สามารถมาดูที่งาน Commart กันได้เลย
อ่าครับ
นะ Commart จากที่ไหนนะครับ
จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก นี้นะเรียกว่าเป็นงานส่งท้ายปีสำหรับ Commart ครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวครับผม
ว่าแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปซื้ออะไรกันละมาทั้งทีนะไปไปดีกว่าไป
อ่าต้องไปช้อปปิ้งกันต่อใช่ครับ ลุย
ไป